แล้วแต่แม่
เอาธนะมา
แม่จะถวายหลวงพ่อไหม
พ่อนารายณ์มาแล้วเอาธนะมาดิโอ้
ท่านอะไรมาแล้ว เอาชนะอยู่ข้างนอก
โอมนารายณ์นารายณ์
สาธุสาธุพ่อนารายณ์จงเจริญเสด็จมาแล้ว
อาวุธของท่านอันไหนอ่ะหลวงพ่อในนี้ไม่มีใช่ไหม
เอาธนะเราเอาอะไรอ่ะน้ำชาแล้วก็เอากำยานมา
น้ำชากับยา
ขอเชิญพ่อนารายณ์ เสด็จมาแล้วมาโปรดมนุษย์โปรดวิญญาณ ปู่อนันตนาคราชเป็น
ถวายด้วย
บริวารเอกของพ่อนารายณ์เอาไปขอพรพ่อนารายณ์
โอม นารายณ์นารายณ์
สาธุพ่อนารายณ์เสด็จมาแล้วรออยู่นานนะ
เครื่องลอยไหมผูกไว้
วันนี้
นารายณ์นารายณ์
โอ้พ่อนารายณ์มาแล้ว
ไม่คิดว่าพ่อจะมา
สาธุโมทนาด้วยพ่อนารายณ์
โอ ลมพู
ขอพลังอันศักดิ์สิทธิ์ของพ่อนารายณ์โปรดมนุษย์โปรดวิญญาณโปรดสรรพสัตว์
นารายณ์วันนี้มา
นารายณ์องค์พ่อนารายณ์วันนี้มาครับ
สาธุโมทนาด้วย
กับพระคุณเจ้า
สาธุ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 
มากราบหลวงพ่อครับ
ขอพ่อนารายณ์จงเจริญมีบุญญาธิการมีฤทธิ์มีเดช ไปทำงานใหญ่โปรดสัตว์แล้ว สาธุสาธุสาธุ เดี๋ยว
นี้อานัง ก็ต้องมีค่า
อ๋
อ๋อครับ
อส่งเขาเรียกว่าส่งบริวารมาก่อนใช่ไหมพ่อนารายณ์ อ๋อ
นารายณ์นารายณ์
พ่อนารายณ์ให้
โอมสีนารายณ์
บริวารเอก
สา
นารายณ์
สาธุ นรสิงห์นารายณ์
ศรี
สี
ศรีนารายณ์
นารายณ์
นารายณ์
อ๋อ พ่อนารายณ์มาแล้วเดี๋ยวจะได้จัดระบบให้พ่อนารายณ์ด้วย
<laughs>
ต้องถามพ่อว่าพ่อยินดีจะมาไหม
สาธุ
สลับกับองค์พ่ออนันต์นะครับวันเสาร์วันอาทิตย์
อานัง สาธุ อินยม
ยินยอมครับ
สาธุ
โอมศรีนารายณ์จะประทับ ลัน ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้
สาธุ
นารายณ์นารายณ์
สาธุไปซื้ออุปกรณ์ไปด้วย
หลวงพ่อ ไอ้ที่คลิกที่หลวงพ่อเคยมีกระดิ่งอะครับ
ไปไหนแล้วไปดู ห้องนู้นอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร อยู่ในซอกกันหลวงพ่อ
พ่อนารายณ์
อยู่ในซอก
พ่อนารายณ์จะ มาโปรดมาเมตตาแล้ว พ่อนารายณ์ จะสลับมากับ ปู่อนันตนาคราชใช่หรือไม่
ยินดียินดี
ยินดียินดีสาธุ พวกเราสาธุเนี่ย ต้องเอา ชุดของพ่อนารายณ์ด้วย และอุปกรณ์ของพ่อนารายณ์ด้วยหรือเปล่า
โอสีนารายณ์นารา
โอมศรีนารายณ์นารายณ์
ยณ์
ไหนไหนมาแล้วก็พ่อนารายณ์วันนี้ก็โปรดมนุษย์ไปเลยโปรดวิญญาณโปรดสรรพสัตว์ไปเลย ขอเชิญพ่อนารายณ์เสด็จประทับ บนอาสนะเลย
นารายณ์นารายณ์
ขอ อันเดี๋ยวให้พ่อนารายณ์เนี่ย เธอสั่นเนี่ยเอาเนี่ยมาสั่น
ไม่อันนั้นขององค์พระแม่ พ่อนารายณ์
ไปสั่นไป สั่น
เสียใจ
เสียใจครับ
เสียใจเรื่องอะไร
เสียใจ เพื่อนปู่อนันตนาคราช คือตอนนี้มีพระนารายณ์ลงมาแล้ว
ตอนนี้มีพระนารายณ์มาแล้ว
ใช่แต่ ไปเล่เสียใจเองคือเอ๊ะปู่อนันตนาคราชยังอยู่ไหม
พระ ปู่อนันตนาคราชอยู่ไว้
ยังอยู่กับไปเล่หรือเปล่า
แล้ว
ความรู้สึกอย่างนั้นนี่ในความฝัน
ปู่อนันต์จะยังอยู่หรือเปล่า
อยู่ไม่ไปไหน
ครับ
ไม่ไปเสียใจ
แต่ ความฝันอยู่ข้างในอ่ะไปเล่เสียใจคือปู่ มันไม่ค่อยอยู่กับเราหรือยังไงถ้านารายณ์มาแล้ว แล้วก็มีป้าคนแก่ๆคนหนึ่งบอกว่า คนไปแรกก็ไปถามหลวงพ่อไปถามหลวงพ่อ
ให้ไปถามหลวงพ่อ
ครับ ก็บอกว่ายังปู่อนันตะยังอยู่
เขาไม่ไปไหน สมมติว่า ไป อาจารย์ Bailey เนี่ย รัก ถือว่า
ครับ
รักพ่อมากที่สุดใช่ไหม
ครับ
รักพ่อมากที่สุด เอาไปทำทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วปรากฏว่า ไปจัดเตรียมทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วอาจารย์ Bailey ก็มีชื่อมีเสียง มีความสุข แล้วถ้าเบื่อว่าพ่อเรามาเราก็ยกให้พ่อมันดิ พอยกให้พ่อปั๊บเราก็มีความสุขปู่อนันตนาคราชเนี่ยเขามีความสุขเขาเนี่ยเป็นบริวารของพระนารายณ์เขาสร้างบารมีกับพระนารายณ์
ครับก็เข้าใจตรงนี้คือเป็นคู่กัน
เป็นคู่บารมี
ครับ
ใช่
อืม
เหมือนกับเราพ่อเราเนี่ยเราก็เฮ้ยพ่อเราเป็นฮ่องเต้ฮ่องเต้ เชิญเลยเพราะว่าเขาต้องใหญ่พระนารายณ์เขาใหญ่สุดแล้วนะ
ครับ
เขาได้ดูแลพระนารายณ์ เขาอ่ะมีบุญมากที่ได้ไปอยู่เกี่ยวข้องกับพระนารายณ์ พอมีคนเยอะแยะ อยากจะเป็นบริวารพระนารายณ์พระนารายณ์เขาไม่เอา เขาเอาแต่ ปู่อนันตนาคราชเขาไปนอนบรรทมอยู่ใต้ทะเลลึก เขาก็นอนอยู่กับพระ ปู่พญาอนันตนาคราช
ครับผม
เขายินดีเนี่ยเขาไม่มีอะไรหรอกอันนี้เขาไม่เสียใจ แต่ว่าถ้าเบื่อว่าเจ้านายมา สมมติว่าพระพุทธเจ้ามาพระพุทธเจ้านั่งเลยผมมานั่งล่าง โอ้มีความสุขที่เห็นพระพุทธเจ้ามาเข้าใจยัง แล้วใครโศกเศร้าเสียใจ
ก็คิด เอ้ยถ้าเป็นอย่างนั้นเหมือนสวดมนต์เมื่อเช้าเมื่อคืนตอนเช้าสวดมนต์ ท่านอะไรก็มา
เขาจะเอาเราแล้วนะเนี่ย
เพราะอะไรมาแล้วก็เปิด ทำมือไปเนี้ย แล้วก็เปิด
เปิดพลังให้เปิดตาทั้งหมด
แล้วก็มีวัดยันกระมง เรื่องมา ปกติสวดมนต์คือปัวนันตานาคารมา
เขาก็ให้ พูดง่าย พระนารายณ์เขาก็ให้ทหารเอกไปดูงานก่อน สมมติว่า ฮ่องเต้จะเสด็จแต่ฮ่องเต้ไม่ไปก่อน ให้แม่ทัพเสด็จไปก่อน
ครับ
ไปดูไปจัดการให้เรียบร้อยพร้อมหรือเปล่า พร้อมทุกอย่างเรียบร้อยหรือเปล่าเรียบร้อยพระเจ้าข้า ฮ่องเต้ไม่มีอะไรติดข้องแล้วฮ่องเต้บอกแน่นะเรียบร้อยเรียบร้อยเดี๋ยวฮ่องเต้เสด็จมา ปู่เขามาทำงานแทน คือพูดง่ายเป็นทหารเอกจะต้องมาอะไรอ่ะ จะต้องมาเคลียร์งานก่อน เหมือนกับพวกเง็กเซียนฮ่องเต้เนี่ยจะมาเนี่ยเขาไม่มาหรอก เขาต้องให้พวกทหารเอกไปเคลียร์ซิ เรียบร้อยพระเจ้าข้า ขอเชิญ เง็กเซียนฮ่องเต้เสด็จเขาก็เลยลงมา
หลังฝันหลังจากนู้น หลังจากคนป้าผมว่าคนก็ไปถามหลวงพ่อเอาเอง เป็นอย่างไร ทีนี้ ฝันนั้นจบแล้วก็เห็นบนฟ้า สวยงามมากมันมีพญานาค
เห็นบนฟ้าสวยงามค่ะ
มันมีพระ ครั้งได้ฝันอย่างนั้น
เออ
ปกติไม่เคยฝันที่บนฟ้ามีอะไรภาพออกมา ก็เท่านั้น
พอดีแล้วนะเขาฉลองไง
ครับ
ปกติเนี่ยพระนารายณ์เขาเหมือนกับฮ่องเต้ คราวนี้ฮ่องเต้เสด็จแล้วเขาเรียกอะไรวะเขาก็ดีใจว่าเขาทำงานสำเร็จฮ่องเต้เห็นงานแล้วเรียบร้อย สถานที่ทุกอย่างบรรยากาศ เป็นที่ประทับใจไม่มีอะไรขาดตกบกพร่องเหมือนกับว่าได้รับ ความดูแลเอาใจใส่อย่างเรียบร้อยแล้วฮ่องเต้ก็เสด็จปืบลงมา พวกที่ทำงานก็ดีใจอ้าวพวกเราทำงานสำเร็จแล้วฮ่องเต้เห็นแล้ว ว่าเราเตรียมงานสถานที่ข้าวของเป็นที่พอใจแล้วถ้าไม่พอใจไม่เรียบร้อยฮ่องเต้ก็ไม่เสด็จ ฮ่องเต้ก็ถือว่าไม่ไปเพราะมันยังไม่เรียบร้อย แต่ถ้าเผื่อว่าเรียบร้อยแล้วอ้าวพวกเราจัดงานเรียบร้อยแล้วในหลวงมางานเราแล้ว ต่อแล้วก็มีความสุขกัน พวกพญานาคเนี่ยเขา ขอพรจากพวกนี้ไง พวกนี้เขาเหมือนกับเทพเจ้าของไอ้พวก เทพชั้นต่ำไอ้เทพชั้นกลางชั้นแบบว่ากำลังสร้างบารมี เขาก็จะให้บุญขอให้ พวกเจ้ามีบุญญาธิการมันก็ได้บุญกันเลย พวกพระศิวะ พระ นารายณ์พระพรหมพวกนี้เขาจะเป็น ผู้ยิ่งใหญ่ในจักรวาลเนี่ย อ๋อเนี่ยเดี๋ยวพระนารายณ์มาไปแต่งชุดพระนารายณ์หน่อยด้วย มีปะ
ยัง
ยังไม่รู้ทรงไหนเหรอ คืองี้พระนารายณ์เขาก็จะมางานที่มันสำคัญ แต่แล้วไม่มีอะไรก็ปู่อนันตนาคราชก็ดูแล เพราะว่าปู่อนันตนาคราชก็ถือว่า เป็นเจ้าหน้าที่ดูแลงานให้เรียบร้อย อย่าให้ขาดตกบกพร่อง แต่พระนารายณ์เขาเป็นฮ่องเต้ไง เขาไว้สเต็ปมาเขาอยู่บนสวงสวรรค์แล้วก็อยู่บนใต้ทะเลลึก เกษียรสมุทรอยู่ใต้ทะเลเขาก็ไปนั่ง ภาวนาอยู่ใต้ทะเลนั่นแหละ เขาจะมี 2-3 องค์นั่นแหละแต่องค์ใหญ่ๆเขาก็จะมากันนี่พ่อศิวะเข้ามาองค์นั้นใช้ได้เลยนะ
ก็สลับมาสลับไปประมาณ
มาเขาก็มากันเขาก็ถือว่าที่นี่มันเป็นงานใหญ่ไง ที่นี่เป็นเหมือนกับ ที่ทำงานของเขาไง ที่นี่เป็นที่ที่แบบว่า บริสุทธิ์ เขามาแล้วเนี่ยเขาได้ทำงาน เขามาแล้วเขาได้ช่วยคนบำเพ็ญเพียร ที่นี่ไม่มีแบบประเภทแบบว่า รับลมคมในแล้วก็ทำให้เขาเสียชื่อ เขาถือว่าเขาก็มาโปรดลูกหลานเขานั่นแหละไอ้พวกเห็นป่ะไอ้พวกมันมียานทั้งหลายมันก็เข้ามา เขาอีมาโปรดไอ้เจ้า มันก็จะพาคนนู้นคนนี้มา นั่นแหละยังมีอีกคนวันนั้นมันมีใครบอกว่าแต่ว่า ไอ้นั่นมันมีพระพรหมอยู่แต่เป็นผู้หญิงนะ ที่อะไรวะ ที่แม่เขาเป็นนางสุนันทาเทวีอ่ะ ไอ้ผู้หญิงคนนั้นอ่ะ ที่พ่อมันเป็นทหารเรือ
ที่
ที่ไปห้องนู้นอ่ะ
ที่ในห้องนู้นนะคะ
ไอ้ผู้หญิงคนนั้นมีพระพรหมอยู่ หน้ามันยิ้มยิ้มกันไม่รู้ บอกว่ามีอะไร มีพระพรหมอยู่ อาผมก็คง ดูแล ก็เทพใหญ่จะมาเพราะว่าที่นี่เป็นงานใหญ่เทพทั้งหลายก็จะมาขอพรเทพใหญ่ด้วย เทพใหญ่ก็จะมาเปิดให้
ครับ
เปิด
แต่เห็นรูปภาพเป็นบนฟ้าสวยสวยงามมาก
อ๋อเหรอเขาฉลองกันไง
เหรอ
ฉลอง
ครับ
celebrate ได้ป่าวะ
Celebrate
celebrate อ้าว
ฉลองอะไรอ่ะ
เพราะว่าพระนารายณ์มาแล้วไง เขา celebrate
แต่ภาพนู้น มองเข้าไปมีสองสามภาพแต่ว่าจำไม่ได้แค่มองผ่าน จำไม่ได้
เหรอ
ช่วยรับหน่อย พูดภาษาอังกฤษเพราะว่าไปแล้วอยู่ข้างใน ไม่เข้ามาเลย
Hi, this is the first floor. He's inside.
เขาก็ให้เทพระดับ แบบว่า ระดับแม่ทัพมาก่อน แม่ทัพก็มาดูงาน ปั๊บเรียบร้อยพระเจ้าข้า
ครับ
เรียบร้อยใช่ไหมขอพระองค์เสด็จได้เลย แล้วก็ ฮ่องเต้ก็เสด็จ ไม่มีปัญหาอะไรเนี่ย เดี๋ยวเขาสลับไปสลับมานั่นแหละ บางอย่างเขาบอกอ่ะ ท่านเขาก็เรียกแบบบริวารอ่ะ อานันตนาคราชเธอจงทำหน้าที่เธอฉันจะต้องไปดูงานอย่างอื่นเขาก็ไป ถ้าสำคัญเขาก็มา
ครับ
นั่นแหละเขาสลับไปปู่ไม่ไปไหนหรอกปู่อยู่แถวนี้แหละ เอาไปเรียกปู่มันก็ได้ถามปู่ก็ได้เอามา
เห็นไหม
เอาอาตนามา
เงียบเงียบเสน่ห์
ขอเชิญปู่พญาอนันตนาคราช สาธุ ขอเอาอากำยาน บัดนี้ ลูกหลานของปู่พญาอันตนาคราช มีความ สงสัยฉงนในจิตใจ และนึกว่าปู่จะโกรธจะแค้นปู่จะ งอนหรือว่าปู่จะไม่เข้าใจหรือเปล่า ขอให้ปู่ช่วยบอกร่างด้วย ปู่มี ความรู้สึกอย่างไร ปู่ยังรักร่างนี้อยู่หรือเปล่า ไม่ได้มีอะไร ขาดข้องหมองใจใช่ไหม เพราะฉะนั้นร่างอย่าได้ไปวิตกกังวลใช่ไหม เพราะเขาก็รักปู่ไงกลัวว่าปู่งอนปู่ไปแล้วปู่ไม่ไปใช่ไหม
อยู่นี่แหละพระคุณเจ้าไม่ไปไหน
ปู่อยู่นี่ร่างจะได้รับรู้ สาธุสาธุสาธุ พ่อ พระนารายณ์ท่านเสด็จมาให้เกียรติใช่ไหม
เจ้า ใช่ครับ
สาธุ ปู่ก็ยินดีให้พ่อพระนารายณ์ท่านมาโปรดด้วยใช่ไหม
ยินด
สาธุ
ี
สาธุเพราะฉะนั้น เท
ช่วยกันทำงานสลับมาสลับไปนี่แหละพระคุณเจ้า
สลับมาสลับไป สาธุ เทพทุกองค์ก็มาช่วยกันใช่ไหมปู่ สาธุสาธุสาธุ แล้วที่ร่างเขาฝันเห็นมีพญานาคมีงานอยู่บนท้องฟ้า เกิดจากอะไรปู่
<laughs> เป็นสิ่งที่ดี
เป็นสิ่งที่
อย่างพระคุณเจ้าว่าแล้วแหละ
อ้าวสาธุเป็นการฉลองเป็นการแสดงความยื่นลื่นลมยินดี
ร่างไม่เคยเห็น
เราร่างไม่เคยเห็น
ครั้งแรก
สาธุ
แต่ร่างโปะ อะไรอยู่บนฟ้าสวยงามเหลือเกินไม่เคยเห็น
อ๋อไม่เคยเห็นสาธุสาธุเลยตกใจเขามีงานฉลองกันบนท้องฟ้า สาธุ ก็ ทั้งหมด มหาเทพผู้ยิ่งใหญ่ให้ความสนใจที่นี่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับผม
สาธุ ยังไงปู่ก็ต้องอยู่ที่นี่แล้วนี่ที่นี่เป็นบ้านปู่นี่จะไปไหนอ่ะ <laughs> สาธุ เอาผ้าเช็ดหน่อยเอา สาธุ อนาคต จะมีงานใหญ่ใช่ไหมปู่
แน่นอน
แน่นอนสาธุ
งานจะเข้ามาเรื่อยๆ
สาธุสาธุสาธุ
จะได้เจริญเติบโตที่นี
จะให้เจริญ่เติบโต
สาธุสาธุสาธุ
ล่างนี่ ก็ มีแพลนจะสร้างพญานาคองค์ใหญ่ที่หน้าศาลา
อ๋อ สาธุ เดี๋ยวหาคนปั้นพระอาจารย์สมเกียรติเขามีรู้จักคนปั้นพญานาคอ่ะ สาธุสาธุ
ความคิดล่างจะได้ให้ที่นี่เจริญรุ่งเรืองพระคุณเจ้า
สา สาธุสาธุ
ก็ได้เมื่อไรมีพญานาคองค์ใหญ่ๆอยู่ในหน้าศาลา ญาติโยมจะต้องเข้ามาทั้งเยอะๆจะได้เจริญรุ่งเรือง
สาธุ สาธุสาธุ เอาปู่อยู่ข้างหน้าเลยหน้าศาลาเลย
ต้องมี นาคีพุทธาอนันตัน วาดีด้วย
อ๋อมีซ้ายขวาเป็นหญิงชาย
ลูกกำลังจะพูดว่าปู่มีคู่กันไหมคะปู่พูดออกมาเลย
อ๋อมีคู่กันอยู่แล้ว
สาธุปู่ต้องมีคู่มเหสีคู่แล้วค่ะ
มี ต้องเป็นคู่
ใช่ค่ะ
สาธุซ้ายขวา
ไม่เป็นคู่ไม่ได้
แล้วคู่สีอะไร
อยู่เดียวไม่ได้ต้องอยู่คู่เพราะเป็นบ้านเขาเป็นว่าพระราชวังของเขา
คู่
สององค์นี้อยู่หน้าศาลา อาจจะประดับประดาให้เป็นซุ้มสวยงาม
ประมาณนั้น
เพื่อให้กราบให้ไหว้ก่อนแล้วก็ได้ขอพร เพื่อจะเข้าไปปฏิบัติ ปู่จะได้ดูแลคุ้มครอง เรียบร้อยอันนี้อยู่ในสมองของร่างใช่ไหม
ทั้งสอง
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 ทั้งสองอ๋อ
ภรรยาท่านด้วย
ภรรยาล่างด้วยสาธุสาธุ
พระมเหสี
มเหสีสาธุ โมทนาด้วยรับทราบเลยเดี๋ยวจะได้วางแผน สาธุอ้าวเป็นที่เรียบร้อยขอบพระคุณปู่พญาอนันตนาคราชที่เมตตาดูแลและให้ความรักทุกคนและ ยังเมตตาต่อร่างอยู่เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงใช่ไหม สาธุ
ไม่ไปไหนโลก
ไม่ไปไหน
ไม่ไปไหนแล้ว
สาธุ นี่เป็นบ้านปู่ไปไหนได้ไง
ถึงเวลาแล้วค่ะปู่จ๋า
สาธุ สาธุสาธุสาธุ เรียบร้อย สาธุ ปู่บอกแล้ว ปู่เขาก็ ดีใจทำงานสำเร็จเจ้านายเขาเสด็จมาแล้วพ่อนารายณ์ เข้ามาเขามาเข้าดี เรียบร้อยโอเคแล้วตกลง เดี๋ยวไปดู ด้วยว่าใครช่างปั้นเก่งๆสวยๆปั้นสององค์ ซ้ายขวา คิดอยู่ใช่ไหม
ที่อยู่
แล้วพอรู้จักช่างเขาป่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้
ไม่ใช่ตอนนี้
เดี๋ยวมีคน
ก็ยังไม่มีสัตว์
เดี๋ยวมันมีพระอาจารย์สมเกียรติเขารู้จักคน
ตอนนี้ยังไม่รู้เพราะยังไม่มีศัพท์ครับเดี๋ยวรอ
ไม่เป็นไร
ยังไม่มีทรัพย์ค่ะ
เขียนแบบก่อนเป็นต้นบุญ
ทุกคนก็ร่วมกันนะ
ใช่ต้นเป็น
อ่า
ได้
ต้นบุญไง
ครับ
คือเป็นพูดง่ายเป
ที่ไปทำไม็
นประธานแสดงความคิดแล้วเดี๋ยวจะมีคนพวกสาย
รู้
เขาเรียกว่าสายบริวารเขาจะมาร่วมกัน
ไอ้
เรียบร้อย
อย่า 我这你到哪里啊？